มีคนถามภาษาเยอรมันยากไหม จะบอกว่ามันก็ยากนะ แต่มันก็ ไม่ได้ยากขนาดนั้น ทุกคนมันเรียนรู้กันได้ มาดูความยากของภาษาเยอรมันกัน ตัวอักษรภาษาเยอรมันนะ ก็คล้ายๆภาษาอังกฤษ แต่มันจะมีตัวอักษรที่เพิ่มมา ก็คือตัว R Umlaut U Umlaut แล้วก็ O Umlaut ที่มันมีจุดสองจุดด้านบนน่ะ ภาษาเยอรมันก็มีความซับซ้อนนิดนึง ไม่นิดหรอกก็เยอะอยู่นะ ทุกคำใช่ไหมมันผันไง มันผันได้หมดอ่ะ อย่างเช่น der gute Mann der gute Mann อ่าฮะ ประธานถูกขยายด้วยคำว่า gute แล้วยังจะมีเพศอีกนะ ก็คือเพศ der ใช่ไหม ก็คือเพศชาย สรุปผันได้หมดอ่าฮะ ผันตามเพศด้วย หนักเลยทีนี้ แล้วก็การออกเสียงนะ ภาษาเยอรมันออกตรงตัวเลย อ่ะ อย่างเช่นคำว่า operation ภาษาอังกฤษใช่ไหม ภาษาเยอรมันอ่านว่า Operation อ่าฮะ ตรงตัวไหมทุกคน คือเวลาอ่านคืออ่านตรงตัวไปเลยอ่าฮะ ไม่อ้อมนะ คนเยอรมันก็พูดตรงๆเหมือนกันไม่อ้อมค้อม <laughs> แล้ว คำนามนะ มีสามเพศ เพศชาย der เพศ das ก็คือเป็นเพศกลาง แล้วก็ die die ก็คือเพศหญิง ประธานคือมีทั้งหมด7ประธานนะ มีอะไรบ้าง ich du sie อ่ะฮะ แล้วก็อะไรอีก er แล้วก็ ihr อ่าฮะ ihr ก็คือพวกเธออ่าฮะ แล้วก็ wir wir ก็คือพวกเรา ดูคิดดูมี7ประธานนะ แล้ว คือ คำกริยา ผันตามคำนาม ก็คือกริยาผันตามประธานอ่าฮะ ฟังดูแล้วปวดตับเลยใช่ไหม แล้วอะไรที่ยากอีก การออกเสียงอ่าฮะ อย่างเช่นคำว่า ich อ่าฮะ ก็คือมันจะมีคำว่าตัวอักษร e c h เนาะ อันนี้ภาษาเยอรมันนะ ich อ่าฮะ ไม่ใช่ ich ไม่ใช่ชอช้างนะ ก็คือลงท้ายด้วยคอควาย ich อ่าฮะ เหมือนคล้ายๆขักสเลดนิดนึงอะเนาะ คอควาย อ่าฮะ แล้วตัวย่อคำปฏิเสธนะ มันไม่เหมือนภาษาอังกฤษที่มันมีแบบ is not isn't อ่าฮะ เพราะฉะนั้นก็คือมันจะเป็นคำว่า nicht อ่าฮะ ที่มันแปลว่าไม่เนาะ หรือ kein อ่าฮะ แปลว่าไม่ ก็คือเขียนไปเลย ไม่มีตัวย่อนะจ๊ะ ฟังดูแล้วเป็นไงคะ ปวดตับไหม ทุกอย่างมันเรียนรู้ได้นะ อย่าไปเครียดนะ ถ้าเราอยากจะเรียนภาษาเยอรมันจริง เราต้องเปิดใจกว้างๆ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆจดจำ เพราะว่ามันใช้เวลาจริงๆ ไม่ใช่ว่าจะมาอยู่ปีเดียวแล้วแบบพูดได้คล่องปื๋อหรือว่าแบบได้ทุกอย่าง ต้องใช้เวลานะคะทุกคน แต่ว่าก็สู้ต่อไปนะคะทุกคน